สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิง น้ำสิท่วมบ้านไปขี่บ้านพ่อใหญ่หน่อยอยู่เสลภูมิ นี่น้ำไหลเข้าหน้าบนละพี่น้อง นี่กำลังสิเข้าบ้านละ นี่บ้านอยู่นี่ บ่ บ้านอยู่นี่พี่น้องน้ำกำลังสิไหลเข้ามา บรรยากาศยามเช้า นี่พาเด็กหน่อยมาเบิ่งน้ำ บ๊ายบายแน่เร็ว พิมพ์ พาเด็กหน่อยมาเบิ่งน้ำน้ำสิท่วมบ้านแล้ว
เสียงหยัง
อีกเปิดดูนก็ไหลเข้าบ้านพี่น้องอันนี้ท่วมให้หน้าเบิดแล้ว หน้าท่วมไปแล้ว
เอาจิ โอ้ย
มันสิตกเลยลูก
พูนพิมพ์พูนขาวจากภาคเลยบุญเห็นบ่บุ
นี่ท่วมบ่เบิดละหมู่บ้านนั่นท่วมแล้วพี่น้องย่างบ้านพ่อใหญ่หน่อย
เฮ้ย เป็นตาย้านคัก เนาะ ลงไส
เมื่อคืนเมื่อบ่ได้มันทางขาด
อุ้ยเป็นตาย้านคัก
เบิดทาขนของซอยเพิ่นสวยๆยังสิกลับยโสพี่น้องนี่
พูนน่ะพิมพ์ทั้งคุณ ทั้งคุณเขามาล่ะ
น้ำท่วม
ประสาทไหม เนี่ย
บรรยากาศยามเช้าตอนนี้6 โมงเช้าพี่น้อง
โคตรความ
เอาบรรยากาศมาฝากเท่านี้ละพี่น้องจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย